สวัสดีค่ะน้องๆทุกคน คลิปวิดีโอนี้เป็นการแนะนำการรูดบัตร แบบผ่อนชำระผ่านเครื่อง EDC ของธนาคารกรุงเทพ โดยลูกค้าเป็นผู้รับภาระดอกเบี้ย เมื่อน้องๆได้รับใบเสนอราคาที่ระบุรายการสินค้า จำนวนเงินค่าสินค้า จำนวนเดือนที่ลูกค้าต้องการผ่อนชำระ ผู้รับภาระจ่ายดอกเบี้ยเรียบร้อยแล้ว ขั้นตอนที่หนึ่งให้น้องๆนำบัตรเครดิตของลูกค้าสอดเข้าที่ตัวเครื่อง ขั้นตอนที่สองเลือกผ่อนชำระ ขั้นตอนที่สามเลือกลูกค้าเป็นผู้รับภาระดอกเบี้ย ขั้นตอนที่สี่กดจำนวนเดือนที่ลูกค้าต้องการผ่อนชำระ ขั้นตอนที่ห้าเลือก General หรือ Normal ขั้นตอนที่หกกดรหัสสินค้า ขั้นตอนที่เจ็ดกดจำนวนเงินที่ลูกค้าต้องการผ่อนชำระ และตามด้วย Enter หลังจากนั้นรอให้เครื่องพิมพ์สลิป เมื่อได้สลิปแล้ว ให้ตรวจสอบยอดเงินค่าสินค้าจำนวนเดือนที่ผ่อนชำระ เงินค่างวดที่ลูกค้าต้องชำระ แล้วนำสลิปให้กับลูกค้าเซ็นกำกับ ตรวจสอบลายเซ็นของลูกค้าที่อยู่ในสลิปกับลายเซ็นหลังบัตรให้ถูกต้องตรงกัน ส่งมอบสลิปในส่วนของลูกค้าให้กับลูกค้าไว้เป็นหลักฐาน เป็นอันเรียบร้อยสำหรับการผ่อนชำระผ่านบัตรเครดิตของธนาคารกรุงเทพ ในกรณีที่น้องๆทำรายการผ่อนชำระไม่ถูกต้อง น้องๆสามารถทำการยกเลิกรายการได้ดังนี้ ขั้นตอนที่หนึ่งเลือกยกเลิกรายการ ขั้นตอนที่สองกดรหัสผ่าน ศูนย์สี่ตัวตามด้วย Enter ขั้นตอนที่สามระบุเลขที่เทของสลิปที่จะยกเลิก ขั้นตอนที่สี่เครื่องจะแสดงจำนวนเงินที่จะยกเลิก แล้วถามว่ายกเลิกรายการใช่หรือไม่ เลือก ใช่ ขั้นตอนที่ห้าพิมพ์สลิปลูกค้า เลือก ใช่ เมื่อได้สลิปแล้ว ให้น้องๆนำสลิปให้ลูกค้าลงลายมือชื่อกำกับ ส่งมอบสลิปส่วนของลูกค้าให้ลูกค้าเก็บไว้เป็นหลักฐาน เป็นการจบขั้นตอนการยกเลิกรายการผ่อนชำระ ทุกเย็นน้องๆจะต้องทำการสรุปยอดบัตรเครดิตประจำวันดังนี้ ขั้นตอนที่หนึ่งเลือก สรุปยอดขาย ขั้นตอนที่สองกดรหัสผ่าน ศูนย์สี่ตัวตามด้วย Enter ขั้นตอนที่สามเครื่องจะสอบถามว่า สรุปยอดทุกโฮสต์เลือก ใช่ ขั้นตอนที่สี่ตรวจสอบรายการ ให้น้องๆตรวจสอบรายการบัตรเครดิตที่รูดภายในวัน เมื่อถูกต้องแล้วให้กด Enter เพื่อยืนยัน น้องๆได้สลิปสรุปยอดขายประจำวันแล้ว ให้นำส่งการเงิน พร้อมรายงานนำส่งเงินประจำวัน น้องๆควรจะสรุปรายงานบัตรเครดิตทุกวัน เพื่อเงินจะได้เข้าบัญชีบริษัทในวันถัดไป สุขสวัสดิ์ขอบคุณค่ะ